สวัสดีครับพ่อหอยครับ
สวัสดีครับ
โอ้ยบ่เจอกันโดนคัก คิดฮอดพ่อหอยแห้งนี่เดี๋ยวนี้ <laughs>
<laughs> ไปนอนโรงพยาบาล
กลับมาเมื่อใดครับนี่
กลับมาเมื่อก่อนนี่
อืมไปโรงพยาบาล
แมน
อยู่จะคืนครับอยู่โรงพยาบาล
สิบขึ้น
สิบคืนอยู่โรงพยาบาล
แมน สิบขึ้น
เอาเหล็กออกเรียบร้อยแล้ว
เอาเหล็กออกเรียบร้อยแล้ว
คุณหมอว่าจังไดไหนล่ะครับพ่อหอย
คุณหมอว่าอีกสามเดือนย่างได้เลย
อ้าวบานี้พ่อหอยไม่ใช่คนเหล็กแล้วนะครับตอนนี้คือเอาเหล็กออกเรียบร้อยแล้ว
<laughs> เอาเหล็กออกเรียบร้อยแล้วครับผม
ใส่เหล็กมาโดนบันได
เกือบสองปีครับ
โอ้ย
เกือบสองปี
ตั้งแต่เป็นคนเหล็กอยู่หันเกือบสองปี
เกือบสองปี เพราะว่ามันมันสองหนาว
สองหนาวเนาะ
แม่น
ผ่านสองหนาว
นี่แหละหนาวที่สองกำลังสิเข้านี่
หนาวที่สองกำลังจะเข่าบ่อ๋อเกือบสองปีแต่ว่ายังบ่ถึงสองปี
แม่นนี่ เกือบสองปี ยังไม่ถึงสองปี
เพิ่นว่าประมาณสามเดือนกับย่างได้ปกติแม่นบ่ครับ
แม่นอีกสามเดือนย่างได้แต่ว่า
โอ้เก่ง
เก่งเก่งคุณหมอคนเก่ง
ครับ
ครับเก่ง
จากขาขาด
จากขาขาดกระดูกว่ามี
กระดูกกระขาดออกจากกันเลย
ขาดออกจากกันหมดได้ตัดกระดูกทิ่ม
ต่อเราก็เชื่อมกระดูกไป
แม่นเพิ่นต่อเราเพิ่นก็เอา
ให้ ปลูกปลูกกระดูกไหมบ่ครับ
ให้เขาปลูกกระดูกใหม่ ปลูกกระดูกนี่เพิ่นสิมีเหล็กดึงดึงเลยเขาคอยขันน็อตลงไปมือละมิน
ครับ
มือละมินแค่นั้นนะ
ขันน็อตมือละมินละมินละมิน
แมนครับ ขันลงไปจนจำ ให้กระดูกมันถึงกันเลย
ครับ
จูกันเลย
ครับ
เออโอ้เก่งหลายเลยเออ
<laughs> จากขาขาดเนาะเพิ่นต่อให้ได้
จากขาขาด
โอ้สุดพอให้กับว่ามีความอดทนแต่ใส่เหล็กตั้งว่า เกือบสองปี
เกือบสองปีครับ
เอาดีใจน้ำครับพ่อหอยอีกสามเดือนเท่านั้น
ครับครับ อีกสามเดือนเท่านั้น
<laughs>
รอก่อน
ครับแต่ว่าช่วงนี้ก็ ล้างผงล้างแผลตามปกติอยู่บ่ครับ
แม่นครับไปล่างโรงพยาบาล
อืม
โรงพยาบาลไปคู่มือ
เล็บเล็กอ่าที่ดามอยู่ของในเอาออกนั่นบ่ครับนี่
เอาออกหมดแล้วครับ
เอาออกหมดแล้ว
แม่นครับ
ตตอนนี้บ่เหลือเหล็กเลยแล้วมันบ่นี่
บ่มีเหล็กมีแต่กระดูกอ่อน
อืม
มันอ่อนอยู่มันบ่ได้แข็งเต็มที่
ครับ กระดูกยังอ่อนอยู่
แม่น
ครับ
แต่ว่าเขาบ่ใส่เฝือกก็ได้เพราะว่ามันจูกันแล้วมันจับกันแล้ว
กระดูกนี่คือมัน มันจอดกันแล้วว่าต่อไป
มันจอดกันแล้ว ครับ
ล่อแค่ว่าให้มันแข็งแรง
รอแต่ว่ามันแข็งแรงกระดูกบ่ทันได้แข็งแรงปานใด
ครับ
เพิ่นก็เลยบ่ทันได้ให้ย่างย่างคักลงพื้นคักไว้ดอก
ครับ
ครับกำลังสิช่วยเหลือตัวเองได้
โอ้ดีใจน้ำครับพ่อหอยครับเอากลางใดกะสิ
<laughs>
สามเดือน
สามเดือน
หลังจากนั้นก็สิย่างได้ปกติ
ปกติ
ครับพอดีละบัดนี้สิมีนี่ผู้บ่ได้มาแบก หินแบกปูนซอยปู
สิได้เฮ็ดงานซอยปู่ละอีกสามเดือน
ครับ
ก็เฮ็ดหนักบ่ได้ดอก
ครับ
ก็ค่อยจับค่อยบ่ายตีตาตียังได้อยู่
ครับ
ครับผม
อ่ะโอเคครับผม นี่ก็ในส่วนของความเจ็บป่วยเนาะ
แม่นครับ
ครับก็ถือว่ามีความคืบหน้าเป็นไปในแนวทางที่ดี
ดีขึ้นครับแม่น
นะครับ อีกสามเดือนก็จะเดินได้เป็นปกติ ไม่ต้องใช้ไม้ค้ำแล้ว
แม่นครับ ไม่ต้องใช้ไม้ค้ำแล้ว
ครับอ่ะบัดนี้พ่อไงบ่พอกันหลายโดนนี้สิบก็มือแล้วมั้งนี่
ครับผม แม่น
มันสิฮอดยี่สิบบ่บ่ฮอดก็เกือบแล้วไป เป็นยังไงครับวันนี้มีแนวทางหรือยังไงบ่
แม่น งวดนี้มีแนวทางอยู่แต่งวดเมื่อกี้นี่ไปฝันอยู่ในโรงพยาบาลนะฝันในโรงพยาบาลอุดรเฮานี่แหละ
อ๋อ
บอกให้หมอซื้อเลขให้ผมแน่ว่าซั่น
พยาบาลพยาบาลคือคุณหมอพยาบาล
แม่น หมอพยาบาลชุบผู้ช่วยชุบเข็นรถ
โอ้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 ครับ
เพิ่นไปซื้อให้มันก็ได้อยู่แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ซื้อให้เฮาเฮาบ่มีเงินในโรงพยาบาลวันออกไปเออเพราะว่า
อืม
มือไปมันฉุกเฉิน
ครับ
มันมันได้ใส่เงินหลายเงินเจ้าของเอาถือไปมันก็เลยเหมือนเพิ่นก็เลยซื้อได้แล้วเพิ่นก็เลยให้ผู้ละเล็กละหน่อยพอได้ซื้อข้าวต้มขนมกิน
<laughs>
ซื้อน้ำซื้อท่ากินมันน่ะ
อาศัยว่าบอกเพิ่น
บอกเพิ่นเออ
เพิ่นถือแล้วเพิ่นกะ
แม่น
มาแต่ไอ้ทางบุญนำ
แม่น
อุ้ยสุสุน่ะ
ศูนย์ห้าบอกเพิ่นว่าเจ็ดศูนย์ห้างวดเมื่อกี้นี่
นั่นคือฝันในโรงพยาบาล
ฝันในโรงพยาบาลเพิ่นก็เลยส่งค่ารถค่าล่ามันไปเพิ่นได้
ครับเพราะว่างวดที่ผ่านมาเนี่ยผมมาหาพ่อหอยรอบเดียว
รอบเดียว
ได้สองแปดหาไป
ได้สองแปดหาไป
เนาะครับเนาะแล้วบัดนี้หลังจากนั้นพ่อหอยก็ไปเข้าโรงพยาบาลไปนอนโรงพยาบาลก็เลยบ่ได้คุยกันอีกเลย
ไปนอนโรงพยาบาลครับ แม่น แม่นก็เลยได้ฝันฝันอ้ยู่ในโรงพยาบาล
โอ หลัก หลักถึกเลขว้านี่ <laughs> ไปอยู่โรงพยาบาลกับฝัน
<laughs> แม่น
บัดนี้งวดนี้เป็นยังไงครับ
งวดนี้แนวทางงวดนี้พ่อหอยกลับมาวัดได้สองคืน
ครับ
นี่คืนที่สามเพราะว่าฝันแล้ววันไปแต่ว่าเลขงวดนี้พ่อหอยว่าคันเล่เล่วิ่งนี่บนนี้หนึ่งตัวเดียว
ครับ ครับ
อ่าแต่ว่าเลขล่างของพ่อหอยก็คือจะว่าได้สองเก้างวดนี้ได้สองเก้าท้องโทษ
ครับ
วันต่อไปแต่มันเป็นแนวทางความฝันหันเชียไว้กะเล็กๆน้อยๆก็ยังดี
ครับ
ครับผม
ฝันอยู่อยู่วัดถึงอยู่โรงพยาบาลครับ
อยู่วัดครับนี่ฝันในวัดมาวัดเราฝันเลยคืนแรกฝันว่าอันข้าเจ้ามาซุ่มชื่นดีใจนํว่าขาแลนได้แล้วตัวนี่ว่าท่าน
อืม ครับ อืม
ว่าลูกขึ้นได้บัดเพิ่นสิไปแท้ๆบาทนี่เลขสามตัวเพิ่นว่าจังซี่นี่เพิ่นดีใจนํแล้วเพิ่นว่าอัน อ่าสี่เจ็ดหนึ่งยาถิ่มว่าสั้น
โอ
ก็เลยบ้อกให้วิ่งหนึ่งไว้
ครับ
หันมันเลขตัวเดียวเลขหนึ่งนี่
ครับ
ครับ สี่เจ็ดหนึ่งว่าสั้น
สี่เจ็ดหนึ่งยะทิม
ยาถิ่ม สองเก้านี่เพิ่นให้เลยนะ
ครับ เพิ่นบอกว่าล่างบ่สองเก้า
ล่างตัวเดียวเลย สองเก้านี่
ครับ
ครับผม อันนี้ก็
โอ้
พิจารณาล่อเบิงเอาไปเสี่ยงไป อันนี้ล่อเบิง
ครับ
ถ้ามันแมนมันเหลือเวลาอีกหลายมือเติบอยู่
สามสามสิบสามสี่สิบห้าสิบหกอีกสามมือครับ
อีกสามมือแมนเฮาเชียงเฮามีโอกาสอ่าฝันหันฝันเกี่ยวกับพ่อเหรียญได้
เอาเอาไปเอาไปเอาตัวเลขไปเสี่ยงความฝันล่องเบิงโอ
แมนครับ
้
อืมว่าเจ้าของฝันเขาว่ามันสิเขาตัวนี้บ่ห
ครับ
ันมันเขาเฮาก็เรียนได้ว่าอันนี้เป็นเลขฝัน
เพิ่นมาบอกเป็นตัวเลยว่าติ
แมน
บอกทั้งสามตัวทั้งสองตัว
แมนแรกแรกมามาฝันคือจัง แล่นเหรียญน้ำวัดนี่แหละเอ้าว่าซั่นเออแล่นได้หรือตัวนี้ว่าซั่นเพิ่นว่า
ครับ
เอ้ามันแล่นได้หรือตัวครับเพิ่นเอาออกแล้วว่าซั่นเหล็กเพิ่นเอาออกแล้วว่าซั่น
ครับ
มันออกแล้วตัวนี้ว่าซั่นเออ สี่เจ็ดหนึ่งว่าซั่นบัตรเพิ่นสิไป อืม
อืม
เว้าแบบนี้ล่ะ
ครับ
สี่เจ็ดหนึ่ง
ครับ
เลขสามตัว อันนี้ลองพิจารณาลองเบิ่งเพราะว่าเอาเลขออกแล้วเพิ่นว่า
ครับ
อืมมันออกแล้วตัวนี้สี่เจ็ดหนึ่งว่าซั่น
อ
เออ
ื
เออ
ม
อันนี้จักสิแม่นบ่แม่นก็บ่รู้คือกัน มันเป็นความฝัน พ่อหอยก็ให้แนวทางได้แค่นี้ล่ะแต่ว่ายาสุถิ่มสองเก้า
ครับ ครับ สองเก่าล่าง
สองเก้าล่างยาถิ่ม
ครับ
ล่างอย่างเดียว
สองเก้านี่ล่างอย่างเดียวเลย
แม่น ล่างอย่างเดียว
ครับ
ถ้าว่าหันเลขวิ่งนี้ หันบ่วิ่งงวดนี้ก็ อาจจะ เสียใจเล็กๆน้อยๆมาแน่นอนหนึ่ง
ครับ ผมคิดว่าปากกาแดงฉีดเนาะแบบนี้เนาะ
<laughs>
ปากกาแดงเบิด
เออพ่อหอยก็เห็นแนวทางเลยแค่นี้ละวันต่อไป พี่น้องเย็บซี่ก็ อ่าพิจารณาเบิ่ง
ครับ ลงทุนไปไปครับเอาให้งวดนี้
บ่ท่านได้ลงเลย
อืม
เพราะว่าใส่ใจ หลายเติบงวดนี้วันอ่ะ
ค่าใส่ใจถึงไปหา
แมน
หมอไปหาหมอไปโรงพยาบาลไปล้างแผล
ถ้าไปหาหมูหาหมอเพิ่งซื้ออยู่ซื้อกิน แมน
หมอ
ถ้าไปหาหมูหาหมอเพิ่งซื้ออยู่ซื้อกิน
ไปหาหมอไปโรงพยาบาลไปล้างแผล
แมนครับใส่ใจหลายช่วงนี้
ครับ
อ่า มันก็เลยบ่ทันได้ลงทุน
ครับ
คิดว่าหันลุงก็สิไปหาซื้อลอตเตอรี่สองเก้านี่แหละ
ครับ
เดี๋ยวขอเงินน้ำลูกน้ำไส้กัน หาลูกไส้ให้ <laughs>
เอาโอเคครับผมลองเสียงเบิง
อืม
หาเถื่อมีผู้มากนำ
ครับเอาพี่น้องเย็บที่กับพิจารณาเบิ่ง
ครับ นี่
แนวทางของพ่อหอยงวดเมื่อกี้เขาอยู่ในโรงพยาบาลเจ็ดศูนย์ห้า
งวดที่แล้วอยู่ในโรงพยาบาลเจ็ดศูนย์ห้า
แมน แมน เลขฝันในโรงพยาบาล
ครับ งวดนี้ฝันในวัดสิเป็นจังได
ฝันในวัด
สามตัวสี่เจ็ดหนึ่ง
สี่เจ็ดหนึ่ง
ครับส่วนล่างสองเก้าเม็ดเดียว
เม็ดเดียว
ครับวิ่งเม็ดเดียวคือหนึ่ง
หนึ่ง
วิ่งบนพร้อม
บนพร้อม
โอ้พ่อหอยนี่มี วนเวียนอยู่เลขสี่หนึ่งเจ็ดมาวนเวียนดูเนาะสิออกอีกซะบ่เหรอจังได
มันวนเวียนอยู่ มันเป็นเลขของอา มือเกิดมือพญานาค เลขตัวนี้
ครับ
มันเป็นเลขมงคล
ครับ
มาแต่ใดกับตัวพ่อหอย เลขตัวนี้
เลขตัวนี้
แมนเลขหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนี่
ครับ
มันเป็นเลขมงคลพ่อหอย
เป็นเลขมงคลพ่อหอย
แมน ตั้งแต่น้อยๆก็ได้บอกผู้ใหญ่เพิ่นก็ถือ
ครับ
อืมเลขตัวนี้ถือมาตลอด อืมบ่โดนออก
บ่โดนออกบ่โดนออก
แมน เลขตัวนี้เป็นเลขมงคลเพิ่นว่า อ่าอาจารย์ที่เคยอยู่น้ำเพิ่นเพิ่นอุปการะเพิ่นว่า โตขี้พญานาคมาเกิด
ครับ
ว่าสั่นเพิ่นว่านะ
ครับครูบาอาจารย์เพิ่นบอก
แมน มันที่มีเลขมงคลติดตัว
ครับ
มีตัวเดียวนี่แหละเออ
ครับ
สี่หนึ่งเจ็ด ยาถิ่มเด็ดขาดว่าสั่น
อืม
แต่ว่า มือขึ้นที่มาหอดวัดหันเพิ่นว่าจินทีละ อันมันออกเราได้นี่เล็กนี่มันออกตัวนี้ว่าสั่นครับเอาออกแล้วครับเล็กเนี่ย อืม เพิ่นว่า เขาบอกเพิ่นว่าเล็กเอาออกแล้วครับว่า
ครับ
เออก็เลยแลนเล่น แลนน้ำมันเดินนี่แหละ บัดนี้ มันก็เลยว่าเพิ่นก็เลยว่า มันออกแล้วตัวนี้ว่าสั่นสี่เจ็ดหนึ่งว่าสั่น เสด็จเลยเออก็นอนนี่ทีละอันก็เปิดหน้าต่างนอนนี่ทีละเออ
ครับ
เออก็เล่าเบิ่งพิจารณาเล่าเบิ่งมันเป็นความฝัน
ครับ เอา ลองเบิ่งนะครับเนาะหาเถื่อมีโชคมีลาภนำกัน
ครับ แมน
นะครับ
แมน พ่อหอยก็ให้แนวทางในคลิปนี้ละ
เอา ครับผมปู่บ่อยู่บ่ครับ
บ่ครับพ้นไปทำบางบอน
ไปทำบางบอน
ที่มาหอดผีวันที่สิบหก
อืมอุ้ยวันที่สิบหกเลยบ่
แมน
โอ้มา
สิบหก
มาฮอดมือเล็กออกตัวนี้
มาหอดมือเลยออก เพิ่นไปทำไปยัง
เอาทำบุญกับพ่อหอยพ่อได้ซื้ออยากซื้อกินครับ
โอ้ชาธุเด้อพี่น้องเย็บซี่กันเลยบ่ได้ชื่อยาสูบโอ้ช่วงนี้เหี่ยวหลาย พ่อหอยกันเลย
เอาไว้
อืมอืม
ซื้ออยากสูบยังไงเอาไว้ซื้ออยากซื้อกินสันตัว
อืม ครับ ชื่อยาสูบ
อยากสูบใครอยู่หรอกห่อละห้าบาทนึง
ห่อละห้าบาทนึง
ครับแม่นบ่ครับห่อห่อห้าบาทนั่นบ่
ก็แม่นครับ ห่อละสิบบาทนี่ละมั้ง เพราะว่าเพิ่นซื้อมาให้ อืม
โอ้มันซื้อมาให้
อืม
เอาโอเคครับขอบคุณพ่อหอยหลายๆครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณหลายๆครับพี่น้องอย่าชี้เช็ดไปทุกคน